คนที่คุณยอดตั้งใจฆ่าคือฉัน ไม่ใช่พี่โส แต่ไม่ว่าคนที่ตายจะเป็นใครมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณลานาไปให้พ้น
ดีมาก ดีมากจริงๆวันนี้ทั้งเมียน้อยแล้วก็เมียหลวงของผมเนี่ย คงแท็กทีมมาสินะ หรือว่าเรา กลับมาอยู่ด้วยกันแบบสามคนผัวเมียดีไหม
ต่ำ ทำตัวเหมือนสูงส่งแต่จิตใจของคุณนี่มันต่ำจริง
ต่ำเหรอ ถึงผมจะต่ำเนี่ยแต่ว่าพวกคุณ ก็เคยหลงผมจนโงหัวไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอ
หยุดพอได้แล้วยอด ฉันไปสร้างเวรให้พวกคุณตั้งแต่ชาติไหน ฉันทำผิดอะไรทำไมสภาพฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฉันไม่เหลืออะไรเลย ฆาตกร ฆาตกรเหรอ ฉันก็แค่เป็นเป็นคนคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่สวยงาม ได้แต่งงานกับสุภาพบุรุษที่แสนดีอย่างถูกต้อง ได้มีลูกน่ารักน่ารักสักคนหนึ่ง อยากมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น ซื่อสัตย์เชื่อใจไว้ใจกันจนกว่าจะตายจากกัน แต่สุดท้าย ฉันก็โดนนอกใจ แล้วก็ถูกหักหลังครั้งแล้วครั้งเล่า คุณไง ส่วนเธอ เธอแก้แค้นฉัน เพราะเธอโทษฉัน ว่าฉันไม่ควรฆ่าแม่เธอตาย เธอก็เลยพรากลูกจากฉันไป เธอพรากลูกฉัน เธอฆ่าลูกฉัน เธอฆ่าลูกฉันอย่างเลือดเย็นอะ
ใช่ค่ะคุณยอด คุณพูดถูก ฉันเป็นคนผิดเอง เรามาจบเรื่องนี้กันนะคะ
<laughs> เอาทุกคน ปรบมือให้กับเมียผมทั้งสองคนหน่อยครับแม่ ปรองดองกันดีจริงๆ งั้นเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ คนหนึ่งท้องไม่มีพ่อ จนต้องหนีไปต่างประเทศ <laughs> ส่วนอีกคนหนึ่ง ติดคุก คดีฆาตกรรม
ยอดยอด
มึงมันไอ้ลูกหมา เกาะชายกระโปรงผู้หญิงเพื่อถีบตัวเองขึ้นไปสูง แล้วมึงก็หักหลังเขา เหยียบเขาให้จมดิน มึงมันทุเรศ
<laughs> แล้วไง แล้วไงใครทำอะไรกูได้อะฮะมีอะไรบ้างฮะ
แกคิดแบบนั้นจริงเหรอ คนที่เลวโดยจิตใต้สำนึกแบบแก จะสร้างฉากหน้าที่แสนดี โดยไม่มีใครเห็นความสกปรกต่ำทรามของแก
มึงพูดบ้าอะไรของมึงฮะ
ถึงเวลาของแกแล้ว นี่เป็นหลักฐานการเล่นชู้เพื่อให้ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเลือดใหม่แบบก้าวกระโดด